สำหรับวันนี้เนี่ยการกรอกข้อมูลนะครับ การกรอกข้อมูลของลูกค้าในแบบฟอร์มที่ผมได้สร้างขึ้นเนี่ยนะครับ ก็มีรายละเอียด ต่างๆนะครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เราสามารถที่จะกำหนดได้นะครับ แต่ละธุรกิจบางทีในเรื่องของเงื่อนไขข้อมูลของลูกค้าเนี่ยนะครับ ก็อาจจะแตกต่างกันนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นข้อมูลเฉพาะทางในเรื่องของธุรกิจ หรือเกี่ยวกับสินค้าหรือเกี่ยวกับ ยอดเงินนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยอดเงินในเรื่องของเครดิต การให้เครดิต หรือยอดเงินสะสมนะครับ หรือแม้กระทั่งข้อมูลที่สำคัญเฉพาะนะครับ เจาะจงในเรื่องของการขนส่งนะครับ หรืออื่นๆนะครับ สามารถที่จะสร้างรูปแบบฟอร์มได้ทุกรูปแบบ แล้วก็สามารถจัดเก็บข้อมูลลงไปเนี่ย ได้อย่างไม่จำกัดนะครับ อันนี้คือคุณสมบัติเด่นเลย คือสร้างแบบฟอร์มได้ทุกรูปแบบ เก็บข้อมูลได้อย่างไม่จำกัดนะครับ โอเค ผมจะพาทุกคนมาดูในส่วนของการกรอกข้อมูลของแฟ้มข้อมูลลูกค้านะครับ ซึ่งแฟ้มข้อมูลลูกค้าเนี่ยแต่ละบริษัทนะครับ แต่ละห้างร้านแต่ละหน่วยงานนะครับ หรือจะเป็นบุคคลทั่วไปนะครับ เราสามารถที่จะกำหนดในเรื่องของรหัส นะฮะของลูกค้า ตัวรหัสของลูกค้าเนี่ยเราไว้ค้นหานะครับ ไว้ค้นหาได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วนะครับ อาจจะตั้งเป็นตัวเลขล้วนๆ หรืออาจจะมีตัวอักษรนะครับ ภาษาอังกฤษตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะครับนำหน้านะครับ ส่วนความยาวนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะกำหนดเท่าไหร่นะครับ ในระบบเนี่ย มีความยาวที่เราตั้งไว้เป็นมาตรฐานก็คือความยาวอยู่ที่เจ็ดหลักนะครับ แล้วก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับชื่อที่อยู่เบอร์โทรนะครับ เลขที่ผู้เสียภาษีต่างๆนะครับ การกรอกข้อมูลก็สามารถทำได้ง่ายนะครับ กรอกข้อมูลเข้าไปตาม field ต่างๆที่เรากำหนดนะครับ ลงไปแล้วก็สามารถที่จะค้นหาข้อมูลได้โดยฟังก์ชันกด เอฟ แปด list เพื่อค้นหาข้อมูลนะครับ ได้ทั้งการใช้เมาส์แล้วก็คีย์บอร์ดนะครับ กด เอฟ แปด list ที่คีย์บอร์ดก็สามารถที่จะเรียกข้อมูลลำดับหรือรหัสของลูกค้าแต่ละคนเนี่ยขึ้นมาได้พร้อมกับสามารถที่จะเลือก field ว่าเราจะดูข้อมูลนะครับ เป็นชื่อหรือเป็นเบอร์โทรหรืออื่นๆทุก field นะครับ เราสามารถจะเลือกดูได้หรือสามารถค้นหาพิมพ์เข้าไปได้นะครับ พิมพ์เข้าไปได้หากเราจำรหัสลูกค้าไม่ได้ เราจำชื่อได้ เราก็สามารถที่จะพิมพ์เข้าไปแล้วโปรแกรมก็จะไป วิ่งค้นหาตามชื่อที่เราพิมพ์เข้าไปนะครับ ง่ายๆเลยนะครับ แล้วตอบตกลงนะครับ โปรแกรมก็จะดึงข้อมูล ที่เราได้กรอกไปแล้วเนี่ย ขึ้นมานะครับ ซึ่งข้อมูลที่กลับมาเนี่ยนะหรือเราดึงข้อมูลกลับมาเนี่ยข้อมูลเหล่านี้เราสามารถที่จะปรับปรุงปรับปรุงเพิ่มเติมเปลี่ยนแปลงแล้วก็บันทึกใหม่นะครับ คือสามารถเพิ่มได้ไม่จำกัดนะครับ สามารถปรับปรุงข้อมูลได้นะครับ แล้วก็สามารถยกเลิกข้อมูลได้ด้วยนะครับ ซึ่งในระบบเนี่ยเรามีฟังก์ชันให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้นะครับ การทำงานที่ง่าย ๆนะครับ มี ผมจะแนะนำในเรื่องของการบันทึกข้อมูลนะครับ การบันทึกข้อมูลเราก็สามารถที่จะใช้เมาส์นะครับ บันทึกหรือใช้ฟังก์ชัน Control Alternate S บันทึกก็ได้นะครับ หรือในระบบโปรแกรมเนี่ยหากเราไปกรอกข้อมูลไปจนถึง field สุดท้ายนะครับ โปรแกรมก็ให้เรายืนยันว่าข้อมูลที่เราจะ บันทึกเนี่ยนะครับ ข้อมูลที่เรากรอกมาเรื่อยๆเนี่ยครับ เราต้องการจะ บันทึกหรือเปล่านะครับ เราก็แค่ยืนยันกด yes แค่นั้นเองนะครับ ข้อมูลก็จะบันทึกให้ ส่วนรหัสของลูกค้านะครับ หากเราต้องการจะทำเป็นเป็นแบบ manual ก็คือเรากรอกเองนะครับ หรือจะให้ระบบ run auto เลขที่ หรือรหัสของลูกค้าให้ก็สามารถทำได้นะครับ โอเค วันนี้ผมมาแนะนำข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ยังไม่มีวิธีการอะไรมาก แค่มาบอกคุณสมบัตินะครับ ว่าข้อมูลของลูกค้าเนี่ยเราสามารถจะต่อยอดในเรื่องของธุรกิจได้ และข้อมูลที่เรากรอกเข้าไปนี้ สามารถเชื่อมโยงข้อมูลไปยังแฟ้มต่างๆเนี่ยได้นะครับ ไม่จำกัดด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขายนะครับ เรื่องของการบริการหรืองานซ่อมนะครับ เรื่องของการ จองสินค้า เรื่องของการเบิกสินค้านะครับ ข้อมูลในแฟ้มข้อมูลลูกค้าเนี่ยนะครับ เราสามารถดึงไปนะครับ ผมจะยกตัวอย่างหากเราสามารถที่จะ ออกงานขายเหมือนเราอยู่ในบิลเงินสดอย่างเงี้ยครับนะครับ เมื่อเราขายสินค้านะครับ ในช่องที่เราต้องกรอกรายชื่อลูกค้าที่อยู่เบอร์โทรเลขที่ผู้เสียภาษีใช่ไหมครับ หากเรากรอกข้อมูลของลูกค้าไว้ในแฟ้ม ของลูกค้าเนี่ยเรียบร้อยแล้ว เราก็เพียงแค่คีย์แค่รหัสของลูกค้าอย่างเดียวนะครับ รายละเอียดที่เราต้องการจะให้โชว์ในบิลเนี่ยก็จะขึ้นมาเองอัตโนมัติ ตรงนี้ก็จะช่วยให้เราเนี่ยประหยัดเวลาแล้วก็ช่วยลดความผิดพลาดด้วยนะครับ หากเราไปคีย์ใหม่บางทีก็อาจจะเกิดความผิดพลาดได้ แต่หากเราคีย์ไว้ในแฟ้มประวัติของลูกค้าแล้ว เราแค่ดึงไปใช้ทุกอย่างก็จะเร็วแล้วก็ไม่ผิดพลาดด้วย แล้วก็สามารถที่จะทำงานได้เร็วขึ้นด้วยทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของในองค์กรของเราเนี่ยนะฮะ ลดความผิดพลาดแล้วก็รวดเร็วมีประสิทธิภาพสูงด้วยนะครับ อันนี้คือคุณสมบัติเด่นนะครับสำหรับหากใครสนใจที่จะติดตามข้อมูลก็เข้าไปดูใน YouTube ได้นะครับ เข้าไปดูใน YouTube ของโปรแกรมออกบิลสต็อกอัตโนมัตินะครับ หรือเข้าไปที่ Facebook ปราโมทซอฟต์แวร์ก็ได้นะครับ อันนี้เราสามารถที่จะเข้าไปดูข้อมูลนะครับ ในเรื่องของแบบฟอร์มอื่นๆ หรือวิธีการใช้งาน หรือแม้แต่วิธีการสร้างนะครับ วิธีการสร้างนะครับ ใครสนใจที่จะ เรียนหรือศึกษาในเรื่องของการเขียนโปรแกรมระบบงานเนี่ยนะครับ ก็มาเป็น เรียนเป็นโปรแกรมเมอร์เพื่อเขียนโปรแกรมก็ยังได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับผม